นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดนะวันนี้คอแห้งแดกน้ำไปหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่หักตัวนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปแลกเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล้งฟิลไล่กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
เออบางบางบางซื้อถั่วได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไม่ครับเอาขายตังค์ให้สี่สิบ
เฮ้ยนี่เลยจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่ยี่สิบนี่ถุงแค่แบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ
ทางเอาเขาถึงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือ
ก็ได้มาแต่ของอร่อยไม่เค็มอ่ะขอเค็มเกลือ
นายเจออย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงรถสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบ bad boy เห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมค่าเราเอาไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักครึ่งสุตีนไม่ตัดกูจะเอาไปซัดมึงเอง
เฮ้ยผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจะนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่าฟิลโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาตะข่ายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย ไม่ได้มาไม่ได้มา เอาเปล่า มา จริงเหรอ ไม่ไม่เอาไม่เอา ไอ้มีบ่ไอ้ ไม่มีไม่มี ไอ้
I just got along.
แม่ เฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดนะวันนี้คอแห้งแดกน้ำไปหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่หักตัวนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที
โรงแรมค่าเราเอาไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักครึ่งสุตีนไม่ตัดกูจะเอาไปซัดมึงเอง
เฮ้ยผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจะนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่าฟิลโรนัลโดแต่